กินอะไรอ่ะ
ปีโป้
อร่อยไหม
อร่อย
มึงซื้อมาง่ายเบส
เปล่า ก็เปิดตู้เย็นมาเห็นก็กินเลย
โอ้ยไอ้อาร์ต
ทำไม
เพื่อนมึงแต่ละคนนะมีทุกอย่างเลยยกเว้นมารยาท ไม่เคยถามกูเลยว่าแม่ของไก่แล้วกินทำเฉยด้วยเนี่ยมันซื้อมาเอง
กินแบบกินปีโป้
เออ
ทำไมอ่ะ
เออเหมือนกับของกูจะทำไม
เบสกินอะไร
เออแหมเบสกินอะไรบอกกินปิโป้ ไอ้เหี้ยกู
feel เหมือนยังไง
กินเหมือนของมันน่ะ มันทำหน้าทำตาอย่างนี้เลยอะ ควาย
นายกินอะไร
กินปีโป้
อ่ะ
ไม่จะต้องทาน
ไม่มี
อ่ะ
แล้วของมึงไง
เปิดตู้เย็นเจอก็กินเลย
อิ่มยัง
ยังเดี๋ยวไปเอาอีก
อ่ะ
มึงดูนะ
ได้ยินเสียงไหม
น่าดูเนี่ย
อ่ะ
หมดจะมั้งไอ้เหี้ย
กินอะไร
กินปิโป้
ท่าเป็นไงท่าไง
ฮะ
ท่าทำไง
มันบอกมันกินปิโป้มันทำหน้าทำตานะ มันเหมือนมันมั่นใจว่าเป็นของมันอะ
เอาได้ไหมแม่
กูไม่เอาละ กูเกรงใจ ไอ้เหี้ยแดกใหญ่เลย โอ้โห มั่นใจไหมทำหน้าทำตาตาลอยแล้วนะ
อ่ะ อ่ะ
เหมือนบ้านตัวเอง
ท่าผม
ถามว่า
ไหมแม่
ถาม
กินอะไรกินปิโป้
อืมเดี๋ยว
อ่ะ
ให้เย็นด้วย
ไอ้เหี้ย
ทำไม
ปิโป้อยู่ใน เฮ้ยอยู่ในตู้เย็นไม่เย็น
อ่ะ
ก็บ้าแล้วไอ้เหี้ยถ้าร้อนเต็มมึงจะบ้าแล้วน่ะเอาอีกแล้ว
อ่ะ
ไม่แคร์
อ่ะ
หมดแล้ว30 กว่าบาท
กินอะไร
กินปิโป้